รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันความการุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ต้นบุญวิสาขาเต็มเปี่ยมด้วยบุญ สนับสนุนทุกองค์กร เหน็ดเหนื่อยเพียงใดจะฝ่าฟันไปไม่เคยอาทรเพื่อสังคมที่ดี เพื่อแผ่นดินไทย ต้นบุญวิสาขา ต้นบุญแห่งธรรม ช่วยอุปถัมภ์เพื่อคนพิการคนชรา ช่วยผู้ยากไร้ส่งเสริมการศึกษา ทั้งการกีฬา และวัฒนธรรม ต้นบุญวิสาขามารวมใจเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ภาคไหนใต้ฟ้าเดียวกันเรา คือคนไทย เรา พี่น้องกัน สนับสนุน พระศาสนา ให้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทย ไม่แบ่งชนชั้น เชื้อชาติใดใด ไม่มีวรรณะ
นะโม
ชนชั้น
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอาคิง พะหุปุผัง ปะที ปะปะทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปูชา กล่าว อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติพุทธังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ปัจเจกพุทธัง ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ กล่าว สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสติสังฆังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ กราบ อุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอ ปฏิบูชา ตามคำสอน แห่งพระสัพพัญญู โคดมเจ้า เพื่อข้าพเจ้า จะขอเอาอย่าง พระลักษณะ พระพุทธกาปีติ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อันสุขุมละเอียด ขอจงมาบังเกิด ให้กว้างขวาง ในจักษุทวาร ในมโนทวาร ในกายทวาร แห่งข้าพเจ้า นี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ กราบ สาธุสาธุสาธุ ขอเดชะพระบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณครูอุปัชฌาย์ อาจารย์เจ้า ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพเจ้า ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด กราบ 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 หลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆ ทำความรู้สึกนึกคิดรวมพลังความรู้สึกไว้ที่ฐานกึ่งกลางกายสะดือของเรา นึกถึงสะดือมีคำบริกรรม ภายใน ว่าในใจว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ต่อจากนั้นก็ว่าอรหังอรหังไปเรื่อยๆนึกถึงสะดือไปด้วย จนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสมตั้งใจนะหลับตาลง รวมความรู้สึกนึกคิด ที่ฝ่าเท้า ดูลักษณะยืน รับรู้การสัมผัสเจริญสติ รู้สึกเห็นชัดได้ ฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น จะเป็นปลายเท้ากลางเท้าส้นเท้า รู้ลงไปซื่อๆตรงๆรู้หนอถูกหนอ ยืนหนอบอกตัวเอง ยืนหนอ ยืนหนอถูกหนอ รู้หนอจนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสมเกจิอุทากา ชานามหันตา ปิมยาหตา มหเถระ มหินุญญัง ปะมุญจโต สัพพโทสัง ภวันตุเมภวันตุเต พุทธังอนันตัง ธัมมังอนันตา สังฆังจักวารัง นิพพานังโหตุ อหังเทวตานัง สุขิโตโหมิ ทิฏทุกโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อโรโคโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหรามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดในกำเนิด ชลาภุชะ ในกำเนิด อัณฑชะ ในกำเนิด สังเสทชะ ที่เกิดแบบ โอปปาติกะ จงได้รับ กุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่ว ทุกตัวสัตว์เทอญ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหะจิตเตนะ ธัมมัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหะจิตเตนะ สังฆัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo.